สวัสดีครับ วันนี้ผมเสนีอำนวยผลนะครับ อยู่กับช่วง G Night นะครับ เพราะว่าทักทายแขกกันก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อจีรพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อจีครับ
ฮะ ชื่อพี่จีนะครับผมพี่จีอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ครับผม ปีนี้อายุ 48 ปีครับ
48 นะครับ
ครับ
ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ G Night มาประมาณ 2 เดือนนะพี่เนาะ
ครับ
ได้ข่าววันนั้นที่มาเนี่ยได้รับแจกไปหนึ่งกล่อง
ครับ
นะครับ เป็นยังไงบ้างพี่
หลังจากที่ผม
ก่อนหน้านั้นที่ก่อนจะได้ผลิตภัณฑ์ G Night ไปทานเนี่ย
ครับ
พี่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างไหม
ตอนนั้นก็ เครียดๆนะครับ
อ๋อเครียดนะครับ
สุขภาพก็คุยกับแฟนก็มันไม่ค่อย
อืม
สนิทมากเท่าไหร่นะครับ
ครับ
พอดีผมมาฟังเรื่อง G Night
ครับ
โดยวิทยากรบรรยายให้ฟัง แล้วก็หลังจากนั้นผมได้ไปกล่องหนึ่งผมก็ไปกิน
ครับผม ครับผม
4 เม็ดเลยครับ
ฮะ อ๋อครั้งแรกคือครั้งแรกที่ได้ไปทาน4 เม็ดเลย
ครับก่อนนอนครับ 4 เม็ดเลยครับ
ก่อนนอนครับแล้วเป็นไงบ้างพี่
ผมก็รู้สึกว่าประมาณตีสองตีสามเนี่ยตื่นมาเข้าห้องน้ำรู้สึกว่ามึนๆอยู่นะครับ
มึนหัวเหรอฮะฮะ
ครับ แล้วผมก็หลับไป หลังจากนั้นผมตื่นมาประมาณ6 โมงเย็น6 โมงเช้า
6 โมงเช้าครับครับ
6 โมงเช้าครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องชายของผมมันขึ้นครับ
น้องชายมาตื่น
ครับมันตื่นขึ้นมาเลยครับพร้อมกับผมเลยครับ
มันตื่นเลยเหรอพี่ แล้วปกติมันตื่นอย่างนี้ไหม
เอาไม่ครับ
ไม่ใช่ไหม
ผมอาบน้ำเสร็จแล้วผมแต่งตัวผมก็ออกมาทำงานครับ
อ๋อครับแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันอุปทานไหม
ผม ไม่มั่นใจใช่ครับแล้วผมว่าเอ๊ะผมไม่กิน4
ครับ
เม็ดแล้วมันมึน
มันมึน
ผมก็เลยกิน 2 เม็ดเช้าครับ
ครับผม
แล้วก็พอตอนเย็น ผมก็ทานอีก2
ฮะ
เม็ดเย็นครับ
ครับวันที่สอง
วันที่2 ครับ
วันที่สองนะว่าฮะเป็นยังไงบ้างพี่
คืนนั้นแหละครับพี่ครับ น้องชายผมขึ้นครับ
ขึ้นอีกแล้ว
ก่อนนอนครับ ก่อนนอนก็ขึ้นครับ
ก่อนนอนก็ขึ้น
ครับ พอผมตื่นมาประมาณ
ฮะ
ตี 5มันขึ้นนี่ครับ
ฮะ มันขึ้นอีก
ต้องปลุกแฟนนะครับ
เอ้า
<laughs> บอกว่าโอ้พอดีห้องน้ำมันรั่วมาช่วยกันทำห้องน้ำหน่อยเป็นกุศโลบายครับ
อ๋อ อ๋อครับแล้วแฟนเขาก็ตื่นขึ้นมาปกติ
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็คนนี้ก็ สองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งครับ
โอ
หลังจากนั้นมาก็มาอีกวันหนึ่งก็เหมือนกันเหมือนเดิมครับสองครั้งครับ
้ เหมือนกันอีก
ตอนก่อนนอนและตื่นเช้า
ตื่นเช้ามา
แล้วแฟนผมบอกว่าเอ๊ะทำไมร่างกายคุณเป็นอย่างนี้
ครับ
เขาจะรับไหวหรือว่าอย่างนี้
ครับทำไมขยันนักว่างั้นใช่ไหมเออ
ไม่ไหวมั้ง ทำไมขยันทำไมเมื่อก่อนทำไมไม่มีก่อนหน้านี้ไม่มีครับ
เออครับ
ตอนนี้ทำไมมีอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมก็ไม่บอก
ฮะ ฮะ
ผมก็ทำตัวตามปกติ หลังจากนั้นมาแฟนผมก็บอกว่าสงสัยจะไม่ไหวแล้วผมก็ว่าถ้าอย่างนั้นเอานี้ดีกว่า
อ่า ครับ
เธอก็เอานี้ไปกิน
เอาทานด้วยนี่นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะ
ครับ ครับ แต่ว่าให้ไม่ให้กินเยอะนะครับ ให้กิน 2 เม็ด
ฮะ ฮะ
ก่อนนอน2 เม็ดตื่นเช้ามา2
ครับ
เม็ดพอตอนเย็นมาอีก2
ครับ
เม็ด
ครับ
ทำอย่างนี้ครับ
ฮะแล้ว
ทีนี้พอดีกันเลยครับ
ตอนนี้
พอดีกันครับ
<laughs> ตอนนี้ใครสะกิดใครถามจริง
โอ้ สงสัยถ้าพอๆกันครับ ผมบอกได้เลยว่า
<laughs>
ผู้ชายทั้งหลายนะครับ
ครับ
ทุกคนที่ไปทานไวอากร้านะครับอย่าเลยครับ
ครับ อืม
อันตรายต่อสุขภาพครับ
ครับ
ถ้าคุณได้มาลองทาน G Nice ตัวนี้นะครับ
ทีไหนนี่นะฮะครับ
ผมยืนยันได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับ มันย้อนความเป็นหนุ่มเมื่อตอนผมอายุ
ครับ
20 กว่าครับ
นั่นแข็งแรงขนาดนั้นเลยนะ
แล้ว ถูกต้องครับผมไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โหแล้ว คืนละสองนี่ก็สุดยอดแล้วพี่
สุดยอดครับ
นะครับ
ทุกวันนี้ก็ยัง
เออ
สองนะครับ อันนี้พูดเรื่องจริงนะครับที่ผมจะพูดบอกว่าให้ผู้หญิงออกไปก่อนเพราะว่าผม
ครับ ครับ
ไม่อยากจะให้เขาได้ยินนะครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับ ดูไว้นะครับไม่ได้มีการเตรียมนะครับ
ไม่เตรียมครับผมก็พูดจากใจผมครับ
พูดกันสดๆเดี๋ยวนี้เลยนะครับเนี่ยเข้ามาคุยกันเดี๋ยวนี้เลย
ครับผมและผมทานกล่องที่5แล้วครับตอนนี้ครับ
กล่องที่ 5แล้วนะครับ
ครับผม
ยังตอนแรกยังทันปริมาณเท่าเดิมไหมพี่
ยัง 2-2ครับ
ตอนเนี้ย 2-2เหมือนเดิม
ครับผม
อ๋อยังไม่ได้ลดเลยนะฮะ 2-2เหมือนเดิมคือวันละ 4นะเช้า2ก่อนนอนอีก2 เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ลดครับไม่ลดครับ ครับ ครับ ครับถ้าผู้ชายท่านใดเอาไปทานดูนะถ้ามันไม่อย่างที่ผมพูดนะผมว่าคอผมเป็นประกันเลยครับ
5 กล่องแล้ว ครับ ครับเอาละครับนี่แหละครับไม่ต้องถามไม่ต้องเกริ่นไม่ต้องนำนะครับพูดจากใจออกมาเลยนะฮะไม่มีการสคริปต์ไม่มีการกล่าวนำทั้งสิ้นนะครับนี่แหละครับประสบการณ์การที่ทานผู้ที่ท่านที่ได้ทาน
ครับ ครับ ครับ
G Night จริงๆนะครับ
ครับ
วันนี้ผมและพี่
จีรพัฒน์ครับ
จิรพัฒน์นะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมและท่านฟังไปก่อนนะครับผมขออนุญาตนะครับพี่
ครับ ครับ
ขอนำเทปอันนี้ไปออกอากาศนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชายนะครับที่มีปัญหาสุขภาพได้ลองดูกัน
อ๋อได้ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับเผื่อจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ช่วยให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงได้
ครับ
นะครับวันนี้ผมนะครับต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ